เส้นทางจากเมืองมหาไซไปเมืองไซบัวทองครับ นี่แม่นรถโดยสารจากเมืองบัวลพาจะไปเมืองท่าแขกครับ เมืองบัวลพานี่อยู่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณ200กิโลเมตรครับ จะมีตาดซินลือและกาถ้ำเซบั้งไฟซึ่งเป็นถ้ำน้ำร้อนขนาดใหญ่ เป็นบ่อนท่องเที่ยว ทางธรรมชาติใน แขวงคำม่วนครับ ทุ่งนาข้างทางครับ บ้านมหาไซครับ อันนี้จะเป็นเมืองมหาไซเก่าครับ จะเป็นทางหินลอยอะพี่น้องเพิ่นอัดทางแล้วก็เตรียมที่จะปูยาง ตั้งแต่เมืองมหาไซไปจนฮอดเมืองบุรพาครับเส้นทางนี้นะ เพราะว่าอีกบ่กี่ปีเส้นทางนี้จะเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญพี่น้องตรงนี้นะมันอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่ครับ นาข้าวก็ดำใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางครับเส้นทางชนบทสู่ ที่เที่ยว ที่เมืองบูรพาครับพี่น้องเขาจะไป ทัวร์ลำบากเส้นนั้นกัน เมืองบูรพาเมืองไซบัวทองเมืองมหาไซเป็นเส้นทางที่มีวิวธรรมชาติสวยงามตลอดเส้นทางเลยครับสะพานข้ามน้ำเซบั้งไฟ โอ้พี่น้องบรรยากาศชาวบ้านยกสะดุ้งครับ ระหว่างทางที่เมืองมหาไซน้ำกำลังขึ้นพี่น้องน้ำไหลมาเลย โอ้น้ำมากน้ำกำลังมาพี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติที่เมืองมหาไซ ได้หลายบ่
ได้หน่อยนึง
บรรยากาศระหว่างทางที่เมืองมหาไซชาวบ้านยกยอสะดุ้งครับฤดูน้ำหลากครับพี่น้อง น้ำป่าน้ำฝนกำลังมาครับ มกกินแซ่บเนาะปลานี่เนาะได้ปลายังแม่
ขาวนี่นะ
ปลาขาวเนาะ
เข้าของนี่เป็นตาญาติได้หลาน เออทำตึกนี่นะ
โอ้ได้สามตัวพี่น้องปลาขาว สามตัวลาบลาบลาบ <laughs> คนกำลังไหลมาอยู่พี่น้องครับ นี่ก็มาหาปลาพี่น้องยังมองใส่มองน้ำหลากน้ำป่ามาพี่น้อง เพิ่นกำลังตักดินนะครับเตรียมเฮ็ดทุกอย่างเส้นทางบรรยากาศครับ เส้นทางถือว่าดีครับพี่น้อง ผมมีตมนะครับ แน่นนะครับขับรถง่าย น้ำหลาก อย่างหน้าชาวบ้านขายอาหารธรรมชาติตามรายทางครับ ชาวเราขายหน่อไม้พี่น้องร้านนี้ สบายดี อันตัวปอกนี่ขายได้ไหมคะ
เจ้าค่ะ
3,000 กีบนมไม้กระแสนเนาะ
โดย
หน่อไม้กระแสนอาหารธรรมชาติของ ชาวเมืองมหาไซไอ้เนาะไหมคะเนาะ
โดย
3,000 กีบต่อถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่งไหมคะถุงนี้เลย หาเองเลยบ้านนี้เนาะ
ไม่เกษตร
อันนี้บ้านยังอันนี้
บ้านอาจารย์
บ้านนาจารเนาะบ้านนาจาร
เจ้าก็เบิ่งดูหาหลานจะกินขนมมาข้อละวอกอยู่ฮะ
อันนี้อ่ะ อ่ะ อันนี้ให้ค่าขนม5,000เด้อนี่ ตื้มให้แถมให้นับทอนนับไปตัวนั้นเด้อ
โดยขอบใจเด้อแล้วนะ นี่ขอบใจพ่นนกพ่นแม่
ให้ค่าขนม5,000กีบ
เออเว้านกพร้อม
โดย <laughs> หน่อไม้กระแสพี่น้อง
เบิ่งเลยฮะเบิ่งเงินนะ
มาหาฝนมาแล้วพี่น้อง นี่ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องตกคืนเดียวแม่นน้ำเต็มเลยครับ สะพานบนนี้ห้ามรถนักห้าต่างข้าม ผมแม่นครับขึ้นมาเมื่ออื่นน้ำสิบท่วมว่าพี่น้อง นี่เติมเต็มเลยพี่น้องเลย ไทยอยู่ที่แขวงคำม่วนครับ น้ำปากครับน้ำน้องช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูกาล ยกยอสะดุ้งครับชาวลาวเมื่อกี้ก็ยกสะดุ้งกันปลาละสามตัวสี่ตัวจะเป็นปลาขาวปลาสร้อยนะครับ โอ้ โห โคตรแรก โอ้นี่แหละพี่น้องงามนะ ครับนี่มาแล้วพี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางครับ ร่วม ร่วมนาอะไรครับ
ฉันชอบเดินป่า เขาเที่ยวเขา ในฤดูฝนมันชุ่มฉ่ำ เดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสนสดชื่น
บ้านตามทาง
แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หายเสียงนกเพลง
อีกประมาณ2 ถึง 3 ปีข้างหน้านี้จะกลายเป็นเส้นทางที่ปูยางเรียบร้อย ไปจนฮอดเมืองบุรพา100 กว่ากิโลเมตรเนาะ
สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปหาความฝันกลางป่า กับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน